สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับในวันนี้ซีรีส์ครั้งหนึ่งเราเคยล่าก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับอย่างรวดเร็วเลยผมจะพยายามตีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าอาทิตย์หน้า Monster Hunter Rise ก็จะปล่อยมาให้เราเล่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่มีเวลามาตีซีรีส์นี้กันวันนี้ monster ที่เราจะไปตีกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง flagship ประจำ Monster Hunter นะครับก็คือ Rathalos นั่นเองนะแต่ว่าจะเป็นร่างสีฟ้าของเขานะครับ Azure Rathalos ชุดของ Azure Rathalos ผมน่าจะยังไม่เคยทำเอาไว้นะครับผมเคยทำเป็นแบบ beta เอาไว้อย่างหนึ่งแล้วก็อัลฟาเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับชุดมันได้ skill My Eye Ballistic มานะได้ skill อะไรเอ่ยเนี่ย Critical Boost นะครับ Azure Rathalos งั้นผมใส่เป็นแบบอัลฟาดีกว่านะครับเพราะว่าดูเหมือน skill มันจะค่อนข้างใช้งานได้น่าจะสร้างได้ครบนะชุด Azure Rathalos Azure Rathalos นะครับอ่านให้ถูก <laughs> อ่าผมมีส่วนกางเกงอยู่แล้วไม่ต้องทำกางเกงนะครับอืมโอเครองเท้าไปกันครบพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกางเกงเป็นอาซูก่อนนะนี่ไงเจอแล้วนะครับ Glass Soul Coil เป็น skill Windproof มาเหรอเมื่อกี้ถ้าผมเคยทำอันนี้เอาไว้วะอ่ะไม่เป็นไรนะครับซึ่ง skill โอ้โหได้ skill Critical Boost เต็มเลยเหรอเนี่ยถ้าเราใส่ครบทั้งสี่ชิ้นเอ้ยทั้งทั้งเซตมันดีมากนะเนี่ยต่อมาก็คือตัวของอาวุธตัวของอาวุธเนี่ยผมอาจจะต้องกลับไปใช้ตัวของดาบยาวเนาะผมเคยทำไว้แล้วแหละดาบโล่มีหรือเปล่าอ่าผมมีดาบโล่ Rathalos อยู่นะอัพมาเป็นอาซู Rathalos ได้ปะอ่ามาเล่นดาบโล่กันบ้างดีกว่านะครับไม่ได้เล่นดาบโล่นานแล้วอัปเกรดนะครับดาบโล่เมื่อกี้ไม่ใช่สิ category นะครับแล้วก็เป็นตัวของ Sword and Shield อยู่ไหนเอ่ยมันน่าจะเป็น rare ต่ำๆอ่านี่ไงครับผม โคโรนา <laughs> ชื่อดาบโล่โคโรนานะครับชัดเจนมากโควิด สิบเก้า อัปเกรดโคโรนาโคโรนาเวอร์ชันอัปเกรดเป็นโคโรนา plus นะครับดัดแปลงเปลี่ยนแปลงมีของ Rathalos อยู่ครบเลยเหรอเนี่ยเออดีว่ะดีว่ะอ่ะอัพขึ้นมาเป็นอาซูก่อนนะเป็น Blue โคโรนาแล้วนะ <laughs> อันต่อไปเป็น Platinum โคโรนาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โคโรนาครับ Platinum Dawn แต่อันเป็นของ Silver Rathalos แล้วอ่ะวันนี้เราใช้แค่เป็น Blue โคโรนาก็พอนะครับอ่าเป็น rare สิบติดเชื้อกันเลยทีเดียวโอ้ชุดเท่ดาบอุ้ยดาบโคตรสวยเลยผมเพิ่งเคยเห็นดาบโล่ของอ่า Rathalos นั่นเนี่ยดาบมันเป็นสีแดงออกมาอืมกลางปีกด้วยแต่บอกเลยว่าตัวนี้บินบ่อยเดี๋ยวผมจะเอาแฟลชไปด้วยวันนี้นะใส่ skill สักนิดผมก็จะใส่ไอ้นี่เลยนะอ่าตัวของ Weakness Exploit จะได้แบบ boost cri ให้ได้เยอะๆนะเพราะหลังๆเนี่ยเราตีมันตายช้ามากนะครั้งที่แล้วตียูรการใช้เวลาไปถึงสิบแปดนาทีนะครับแล้วก็ตีไอตัวชื่ออะไรนะลาวาซิออสตีไปยี่สิบห้านาทีกว่าๆไม่ไหวจริงๆแล้วก็ใส่ cri ให้เต็มนะครับนี่ cri เราใส่หกพอนะแล้วก็ใส่เลือดสักสองไม่งั้นเดี๋ยวจะตายเอา <laughs> โอเค ได้ skill มาครบแหละ ประมาณนี้นะครับ Weakness Exploit เต็มนะครับ แล้วก็ Crit I อยู่ที่เลเวลหก Crit Boost สอง แล้วก็ Health Boost สอง นะครับ แล้วก็ติด Path Breaker มาด้วย นี่ไม่เคยเห็นดาบโล่ของ Rathalos เลยนะเนี่ย เราทำไมไม่เคยคิดจะทำอ๋อ น่าจะเป็นเพราะมันเป็นดาบโล่ธาตุนะ ผมเลยไม่คิดจะทำดาบโล่ธาตุเท่าไหร่ ดาบโล่เนี่ย ตอนภาคนี้รอมันยัง favorite กว่า เอา Flash Bomb ไปด้วย อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมเติมยา อุ้ย ผมรู้แล้ว ไอ้นี่ผมหมดนะ ไอ้ตัวเห็ด แต่ผมทำไปแล้วแหละจำได้
Buenas tardes.
เก็บเห็ดก่อนนะครับ เก็บเห็ดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยิบตัวของ Flash ไปด้วย เราจะยิงให้แบบร่วงปลื้ดร่วงปลื้ดนะ แล้วก็ตัวของ Flash Bug Flash Bug อยู่ไหนเอ่ย อ่า เอาไปเลยนะครับ สิบ ตัว โอเค ครบกันแล้ว ไปกัน quest ของ Rathalos หรอ quest ของ Rathalos ก็น่าจะยังเป็น สาม ดาวนะ ผม ผมเห็นอยู่ครั้งที่แล้ว Azure Rathalos อุ้ยไม่มีแล้วอะน้องน่าจะถูกอัปเกรดเป็น สี่ ดาวแล้ว เก่งขึ้นมาอีกนิดนึง อาซูตัวสีฟ้านี่ไง This Azu Eyes See All โอ้โห กลับไป Ancient Forest อีกอะไม่ค่อยชอบแบบนี้เลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ข้างบน เราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า อืม มาลงตรงนี้นะ แล้วน้องจะอยู่ตรงไหน กระโดดลงไป กระโดดลงไป จริงๆมันนอนใกล้ๆตรงนี้นะ ข้างบนเมื่อกี้ที่เราวิ่งผ่านมาคือที่นอนของมันนะ ไอ Azure Rathalos เนี่ย มีแค่ Rathalos กับ Rathian บ้างที่นอนข้างบนสุดอ่ะ เออ แต่อาซูนี่มันไม่ได้นอนข้างบนสุดนะ รู้สึก อ่ะ จะไปอีกแล้ว จะไปอีกแล้ว <laughs> รอด้วย นั่นไง เห็นปีกมันแล้ว จะบินไปไหน อุ้ย มันหนีเราไปอีกแล้วครับ มันจะมาตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ นั่นไงมาแล้ว มาแล้วใช่ไหม มาทางไหน ฮะ อุ้ย เข้ามาได้ไงวะ <laughs> โอเค เข้ามาแล้วก็จัดกันเลยน้อง อือหือ ไง บินนะครับ บินเก่งเหลือเกิน ร่วงลงมา นี่ <laughs> เอา Perfect Rush ไปกิน อือหือ เดี๋ยวจับมันชนสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ เรามีสลิงเกอร์อยู่ อ่ะ ตึง ชนไปก่อนหนึ่งดอก Perfect Rush อีกหนึ่งชุด เราลืมทำจุดอ่อนอ่ะ เราควรจะต้องทำจุดอ่อนก่อนนะครับ ไม่งั้นตีเบา โอ้ยเกาะไม่โดนหน้ามันเลย อืม หวีมันยังไม่โกรธนะเนี่ยมันยังไม่โกรธนี่ชนอีกหนึ่งชุดนะเนี่ย อ่ะไป อืม หน้าแตกไปแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย อุ้ยไม่โดน เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อืม อู้หล่นลงมาข้างล่าง อู้ อ่ะเอาแฟลตไปกินเอาแฟลตไปกิน ผมจำไม่ได้ว่า Azure Rathalos เนี่ยมันมันหล่นหรือเปล่าถ้ามันโกรธแล้วเวลามันโดนแฟลช หล่นไหม ไม่หล่นเว้ยไม่หล่นเอาไปกินอีกหนึ่งเม็ดอุ้ยไม่หล่น <laughs> โดนแฟลชแล้วไม่หล่นต้องเจอ Slinger Bomb ตึง อืมเราขึ้นไปตีข้างบนเองก็ได้ เรามี Falling Bash อืมจับขี่ซะเลยจับขี่ซะเลย อือฮึอือฮึ คือการที่ไปสู้กับมันอยู่ในในแมปป่านี่คือแบบจะงงๆหน่อยนะครับ <laughs> คือยังไงอะ แมปมันแบบเล็กๆแล้วแบบเวียงไปเวียงมา อืมอืมอืมโอ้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 สะบัดดิ้นนะครับดิ้นหล่นได้แล้วหล่นได้แล้ว อ่า อืมอ่าติดไอ้นี่ติดไอ้นี่ อืม ก็แรงอยู่นะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ อืม อ่ะไป ขึ้นกริดจากการ์ดไปนะครับเราจะได้รับคมด้วย แมปนี้เล่นมาจนจบเกมแล้วนะครับก็ยังวิ่งไม่ถูกทางต้องให้หมอนพาไป <laughs> ต้องขึ้นแท็กซี่ไปเองวิ่งเองไม่ถูกนะครับ <laughs> ผมอยากให้เขาเอาระบบนี้กลับไปด้วยนะในภาค Rise ก็คือแบบวิ่งออโต้เนี่ยบางครั้งเรา เราไม่ได้อยากจะวิ่งเองอะ <laughs> อยากให้แบบแท็กปุ๊บมันวิ่งไปเองเลยนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากน้องหมาแต่คิดว่าน่าจะไม่มีนะน่าจะไม่กลับไปก็ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันจะมีระบบถ้าเราเจอมันแล้วครั้งแรกใช่ไหมให้หมาจำกลิ่นแล้วก็มันจะวิ่งหากลิ่นอะไรประมาณเนี้ยเออมีคนทรงคอนเซปต์ได้อยู่ ล่วงลงมาเดี๋ยวเราจะจับชนเขื่อน เออ อุ้ยอุ้ย อืม อ่ะอ่ะไป สอง สามอ่ะไปเห็นเขื่อนไหมลูกเห็นเขื่อนไหมเออนั่นแหละลงไปข้างล่างนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะตามลงไปแลนสไลด์ let's go <laughs> ผมชอบมากเลยการหล่นการหล่นจากเขื่อนแบบนี้เนี่ย <laughs> มันเท่อะ อืม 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 โอ้ยมันหล่นนานมากนะครับหล่นจากเขื่อนเนี่ย มันดูเป็นมอนที่ไม่ค่อยโกรธเนาะอันนั้นนายโกรธแล้ว <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลตรงนี้เอง ยังคงยังยังคงบินอยู่ ยังคงบินอยู่ร่วงลงมา ไม่ร่วงนะครับไม่ร่วงเรามีหลายอันนะครับแฟลชไม่เป็นไร กระตุกนะครับกระตุก อืมโอ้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 ย โอ้ย โอ้ อืมสะบัดสเปรย์สเปรย์ อืมนั่นไงของจริงเจอของจริงนะครับ Perfect Rush ภาคนี้กดง่ายกว่าภาค Rise เยอะเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่รู้อะ เหมือนภาค Rise เนี่ยเขา nerf Perfect Rush ยังไงก็ไม่รู้ อืม หรือว่าผมยังไม่ได้จอยมา <laughs> ผมว่าเขาเรียกอะไรอะไอ้ภาคนี้มันกดทิศทางง่ายกว่าภาค Rise อยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูตอนผมได้จอยมานะว่ายังไง จอยของ ผมสั่งซื้อไปแล้วไอ้จอย Monster Hunter Rise ที่เป็น Limited Edition ตัว Controller Pro นะครับ Pro Controller อ่ะ อ่าเหนื่อยสิเหนื่อยสิ อืม หวีหายโกรธแล้วหายโกรธจับชนนะ หายโกรธจับชน การจะจับชนนี้ต้องใส่ผ้าคลุมนะครับ อ่าบินอีกแล้ว อืม อุ้ยไม่หล่นไม่หล่นเว้ยไม่หล่น อืม อุ้ยเกาะไม่ถึงเกาะไม่ถึงบินสูงเลยกันนะน้องนะ แต่ท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีมากของภาคนี้นะผมชอบมากเลยของดาบโลเนี่ย ถ้า กลิ้งแล้วตะปบเนี่ย ต้องเรียกว่ายังไง มันทำให้เราเกาะทำจุดอ่อนได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลย อ่ะเหนื่อยนะครับเหนื่อยก็ ไปจ้าชนจ้า อืม สองชุดสองชุด อืมกลิ้งจังหวะได้พอดีนะครับ อุ้ยอุ้ย เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากเลยนะ feel good มากๆนะครับ การกลิ้งหลบเสียงคำรามมอนสเตอร์ได้เนี่ย <laughs> นี่คมเราหมดใช่ไหมเนี่ย ผมจะไปไต่กำแพง มานี่น้อง อืม โอ้ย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  โอ้ยดาบโล่เล่นยังไงก็มันนะครับ ดาบโล่เนี่ย <laughs> ผมชอบความคล่องตัวของเขา ผมเลยเอาเขามาเป็น main นะ ดาบโล่เนี่ย หนีไปแหละ ไปนอนนะครับ หนีไปนอน ไม่รู้นอนตรงไหน ถ้าดูจาก motion value นะ ดาบโล่ perfect rush ในภาค Rise นะครับ ถูก nerf ลงมาพอๆกับท่าโจมตีปกติเลย คือหนึ่ง combo ของอ่า perfect rush อะแรงพอๆกันกับตีปกติเลย ก็คือเลือกใช้อะไรก็ได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องของระบบ skill ที่ทำให้ท่า motion value อะไรพวกนี้แรงขึ้นไหม เราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ้าว น้อง น้องเดิน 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 ตบ ตบหน่อย ตบได้ไหม ตบไม่ได้ <laughs> ตบแล้วไม่หันนะ เราปล่อยน้องไปนอนดีกว่าเนาะ น้องนอนตรงไหน น้องนอนตรงนี้ อย่าเลย อะ สู้กับเรานี่แหละ <laughs> เปลี่ยนใจกลางคัน เอา Perfect Rush ไปกินอีกหนึ่งชุดนะครับ แรงมาก นี่ขนาดเป็นแบบดาบธาตุนะ อืม <laughs> ว่าแล้วนะครับ น้องน่าจะไม่รอดจากตรงนี้ สวยงาม โอเค โพสท่าโชว์ดาบหน่อย ดาบเราสวย <laughs> นี่ อืม โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้ากับครั้งหนึ่งเราเคยล่า Azure Rathalos ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ